I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เห็นเงียบๆไม่ธรรมดานะจ๊ะ เปิดสถิติสุดเจ๋งของซาลาห์นะครับดาวยิงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ เบอร์1หงส์แดงโมฮาเหม็ดซาลาห์ดาวยิงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษก็ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำงานร้อนแรงที่สุดในซีซั่นนี้ หลังล่าสุดก็กดเพิ่มอีก 2 ลูกในเกมที่เสมอกับไบรตันไป2-2 เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ แม้จะยังไม่ขึ้นในตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดในศึกพรีเมียร์ลีกแต่ก็ต้องบอกว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์ยอดดาวยิงของลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ร้อนแรงที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษซีซั่นนี้ หลังล่าสุดกดไป 2 ลูกในเกมเสมอไบรตันไป 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ ฟอร์มส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมของซาลาห์ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของทีมจอมทุ่มเงินในโปรลีกซาอุดิอาระเบีย แต่ลิเวอร์พูลยืนกรานไม่รับข้อเสนอในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้จะได้ราคาที่เป็นสถิติโลกก็ตามทีนะครับ ซีซั่นที่แล้วนะครับแม้ว่าลิเวอร์พูลจะหลุดมาตรฐานเดิม ตกไปอยู่นอกท็อปโฟร์แต่ฟอร์มส่วนตัวของซาลาห์ก็ยังหายห่วง โดยยิงประตูในลีก 19 ลูก และรวมทุกรายการก็ยิงไปถึง 30 ลูก จากนั้นซีซั่นนี้นะครับดาวยิงทีมชาติอียิปต์ก็ยังคงเล่นได้ดี และเป็นทีเด็ดสุดของลิเวอร์พูลอยู่เช่นเดิม หลังจากลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 8 นัดนะครับซาลาห์ยิงไปแล้ว 5 ลูก พร้อมกับอีกถึง 4 แอสซิสต์ ในตลอดทั้ง 8 เกมจนถึงณตอนนี้ซาลาห์จะมีอย่างน้อย 1 ประตูและ1แอสซิสต์เสมอ ยกเว้นเพียงเกมเจ้าปัญหาที่แพ้ให้กับท็อตแนมสเปอร์ 1-2 ก่อนหน้านี้ลูกจ่ายของซาลาห์ให้กับหลุยส์ ดิอาซหลุดเข้าไปยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำแต่ถูกริบประตูไปจากความผิดพลาดของผู้ตัดสินและเจ้าหน้าที่ VAR สำหรับอันดับดาวซัลโวณตอนนี้ก็ยังคงเป็นเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ฮอกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนแท่นผู้นำหลังซัดไป 8 ลูก โดยมีอเล็กซานเดอร์ อิชักนิวคาสเซิลกับซนฮึงมินของสเปอร์ซึ่งตามมาอยู่ 6 ประตูนะฮะ เป็นกันเองสุดๆ โมฮาเหม็ดซาลาห์โผล่เซอร์ไพรส์เหล่าผู้อพยพ ความฝันเป็นจริงได้ โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับ เก่งและก็หล่อและก็ใจดีนะฮะ สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเหล่าผู้อพยพด้วยการมาเจอกับพวกเขาในกิจกรรมที่จัดโดยองค์กรการกุศลของสโมสร โดยเขายังให้คำแนะนำต่างๆอีกด้วยนะครับ โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับปีกคนดังของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษเข้าไปพบกับเหล่าผู้อพยพเป็นการพิเศษในกิจกรรมที่จัดขึ้นโดย LFC Foundation องค์กรการกุศลของหงส์แดง โดยสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะครับนั้นมีชื่อว่า Global Work โดยตอนแรกลิเวอร์พูลเชิญผู้อพยพ 20 คนให้มายังสถานที่ฝึกซ้อมในร่มของสโมสร โดยที่ไม่ได้บอกว่าพวกเขาจะได้พบกับซาลาห์ก่อนที่ดาวเตะชาวอียิปต์จะโผล่เข้ามาเซอร์ไพรส์เพื่อเปิดโอกาสให้แต่ละคนได้ถามคำถามกับตัวเขาทั้งนี้ในช่วงหนึ่งนั้นก็มีคนขอให้ซาลาห์ยกตัวอย่างการตัดสินใจ อย่างยากลำบากที่จำเป็นจะต้องทำซึ่งเขาก็ตอบไปว่าบางครั้งคุณก็ต้องทำการตัดสินใจแบบรวดเร็วบางครั้งมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกในขณะที่บางครั้งก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่เมื่อมีประสบการณ์แล้วนั้นคุณก็จะต้องเรียนรู้ในการทำเรื่องต่างๆคุณจะต้องรับผิดชอบกับการตัดสินใจของคุณเองคุณก็แค่ต้องพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อทีมและเพื่อตัวเองคุณรู้ดีว่าการคาดหวังอะไรจากกันและกันในทุกๆวันคุณต้องแบ่งปันความคิดของตัวเองกับคนอื่นนั่นคือสิ่งสำคัญคุณมีความคิดของคุณผมเองก็มีความคิดของผมหลังจากนั้นซาร่าก็ถูกถามว่าบริหารเวลาและพลังงานของตัวเองยังไงโดยซาร่าบอกว่าผมมาที่นี่เพื่อทำงานของตัวเองแล้วจากนั้นก็กลับไปที่บ้านเมื่อผ่านไปแล้วคุณก็จะเข้าใจถึงวิธีการบริหารเวลาได้มากขึ้นเอง รวมถึงรู้วิธีที่จะจัดการกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองด้วยถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ที่เพี้ยนๆมันก็จะทำได้ยากหน่อยนะ มีคนอยากจะยกตัวอย่างด้วยว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้นั้นซาร่าจะให้คำแนะนำอะไรกับตัวเองตอนที่ยังอายุน้อยๆซึ่งเขาก็ตอบว่าตอนที่ผมยังอายุน้อยผมเดินทางเยอะมากๆในทุกๆวัน ผมก็แค่หวังว่าจะเป็นสักคนให้ได้ถ้าคุณมีวิสัยทัศน์ที่ดีและเชื่อมั่นในตัวเองแล้วนั่นมันก็จะมีอนาคตที่สดใสคุณสามารถประสบความสำเร็จอย่างมากได้ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำงานอย่างหนักและมีวินัยและวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วนะ ความฝันของคุณทุกอย่างก็จะเป็นจริงได้ทุกอย่างเลยนะคุณก็แค่ทำงานให้หนักเข้าไว้รวมถึงสามารถเสียสละทุกอย่างและทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงด้วย ยังเครื่องคูมันแจ้งเหตุไม่เรียกกัมพันแบบติดทีมชาติฮอลแลนด์ นายใหญ่ของฮอลแลนด์เหตุไม่เรียกมิดฟิลด์ทีมหงส์แดงติดทีมชาติฮอลแลนด์หลังจากนักเตะปฏิเสธร่วมทีมชาติชุด U21 ปีของฮอลแลนด์หนก่อนโรนัลด์คูมันนะครับยืนยันว่าไรอันสกัมแบกไม่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดใหญ่เพราะการปฏิเสธร่วมทีมชุดเยาวชนหนก่อนดาวเตะในวัย 21 ปีนะครับตัดสินใจปฏิเสธการเข้าร่วมทีมชาติชุด U21 ปีของฮอลแลนด์ในการเรียกตัวเมื่อเดือนกันยายนเนื่องจากเพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บและต้องการปรับตัวให้เข้ากับลิเวอร์พูลต้นสังกัดใหม่ที่เขาย้ายมาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ การตัดสินใจดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับคูมันที่ลงโทษด้วยการไม่เรียกตัวกาเฟนแบกติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยเหตุผลดังกล่าวและอีกส่วนหนึ่งก็คือนักเตะยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมเจอร์เก้นคล็อปได้มันไม่ใช่ตัวเลือกที่จะเรียกเขาติดทีมชาตินั้นตอนนี้สัญญาณนั้นได้ถูกส่งไปหาเขาแล้วเรามีแนวทางที่ชัดเจนเกี่ยวกับนักเตะที่ปฏิเสธเล่นให้กับทีมชาติชุดเยาวชนหรือทัพออรันเย่ชุดใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นกาเฟนแบกยังไม่ได้ลงสนามกับลิเวอร์พูลมากเท่าไหร่นักอีกด้วยหมายถึงการที่ยังไม่ได้เป็นตัวจริงผมว่าเขาจะพัฒนาที่ลิเวอร์พูลเขาเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงถ้าเขาลงเล่นสม่ำเสมอกับสโมสรเขาก็จะเป็นตัวเลือกสำหรับทีมชาติอยู่เสมอ ทากิเปิดเผยมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมสมัยค้าแข่งกับหงส์แดง ทาคุมิ มินามิโนะแนวรุกทีมชาติญี่ปุ่นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดเผยว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขา มินามิโนะครับใช้เวลา 2 ปีครึ่งในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลและมีส่วนในการคว้าแชมป์บอลถ้วย 2 รายการ FA คัพและลีกคัพรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019-2020 ซึ่งเจ้าตัวเข้ามาในช่วงกลางฤดูกาลอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ได้เป็นเพียงแค่ยังอะไรของทีมเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ยังคงเป็นที่จดจำในแอนฟิลด์ด้วยผลงานที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรและจากการพูดผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของโมนาโกทากิก็ยังคงมองไปที่ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของเขาในสีเสื้อหงส์แดง การไปอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมนักเตะในวัย 28 ปีกล่าวเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและบอลถ้วย 2 รายการคาราบาวคัพและเอฟเอคัพสำหรับผมนี่คือประสบการณ์ที่สำคัญมากในฐานะนักฟุตบอลอาชีพมันคือความทรงจำที่น่าประทับใจที่สุดสำหรับผมแอนฟิลด์เป็นหนึ่งในสนามที่ดีที่สุดในโลกผมคิดว่าบรรยากาศแบบนี้แหละถ้าหากคุณทำประตูในสนามแห่งนี้ได้ในฐานะผู้เล่นของลิเวอร์พูลมันมหัศจรรย์มากๆผมจะไม่มีวันลืมความรู้สึกนี้เลย สื่อการหงส์แดงเตรียมคว้าอังเดรตลาดหน้าหนาวนี้ค่อนข้างแน่สื่อต่างประเทศรายงานมาว่าลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอังเดรกองกลางดาวโจรของฟูมิเนเซ่อีกครั้งโดยเชื่อว่าทีมยักษ์ใหญ่จากเมอร์ซีไซด์จะขยับเข้าใกล้ไปโฉบตัวและคว้ามิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลรายนี้ในตลาดเดือนมกราคมหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนอังเดรตกเป็นเป้าหมายของหงส์แดงตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แต่ทางฟูมิเนเซ่ไม่ยอมปล่อยตัวออกมาเพราะต้องการใช้งานมิดฟิลด์รายนี้ในรายการใหญ่ของทวีปอย่างโคปาลิโบตาโดเรสซึ่งเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้ดีพาต้นสกัดทะลุเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จโดยจะดวลกับโบคาจูเนียร์และใหญ่จากลีกอาร์เจนตินาในวันที่ 4 พฤศจิกายนอังเดรเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเบอร์ 6 ซึ่งปัจจุบันลิเวอร์พูลมีวัตโตรุเอนโดและสเตฟานบาเซติกที่เล่นในตำแหน่งนี้ได้แต่ดูเหมือนว่าเจอร์เก้นคล็อปยังคงไว้วางใจให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นในตำแหน่งนั้นมากกว่าโดยให้เอนโดลงเล่นในบอลถ้วยเสียเป็นส่วนใหญ่ขณะที่บาสซิติกเป็นตัวสอดแทรกและติโอโก อัลคันตาร่าก็ยังมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งซึ่งคาดการณ์กันว่าจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วย การมาถึงของอังเดรจะช่วยแดนกลางของลิเวอร์พูลดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้ซึ่งสอดคล้องกับนักข่าวอย่างแกรมไบลี่ที่พูดในพอดแคสต์ Talking Transfer ระบุว่าความเป็นไปได้ที่อังเดรจะย้ายมาลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมและหลายคนคิดว่าเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในลีกสูงสุดของบราซิลในขณะนี้เราเข้าใจว่าพวกเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันโคปาลิเบอร์ตาโดเรสรอบรองชนะเลิศพวกเขาคงมีความสุขมากๆที่ได้เห็นว่าอังเดร อยู่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมเอาชนะอินเตอร์นาซิองนาลไปได้ 2-1 ในเลกที่ 2 มันทำให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยพวกเขาจะพบกับโบคาจูเนียร์เขาเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเดือนมกราคมจริงๆและผมคงจะแปลกใจถ้าหากเขาไม่ได้ย้ายออกจากฟูมิเนเซ่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวเขาหรือไม่ผมคิดว่าพวกเขาเป็นคนแรกในคิวแน่นอนเขาจะย้ายออกจากฟูมิเนเซ่ในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนและเขาจะปรากฏตัวที่แอนฟิลด์ก็เป็นไปได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 12 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ